วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ เราอยู่เชียงดาวนะครับ เตรียมตัวจะไปเชียงใหม่ Family Trip ครั้งแรกนะครับ รอบนี้นะ แล้วก็คราวนี้นี่เมย์ไม่ไปด้วยนะ เมย์อยู่ภูเก็ตนะครับ แต่ว่าเราจะไปกับ 2 คันนะครับ แล้วก็เราได้ยืม Ora Good Cat จากคนชนนะครับที่ Ceramic Pro เราจะไปคืน โอเคอิซาเบลอะไรนะ
อยากจะนั่งรถ
โอเค เดี๋ยวแป๊บเดียวแต่จะถ่ายวิดีโอเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เราจะเอารถอันนี้ไปคืนนะครับ แล้วก็จะรับโดเรมอนหรือว่าโอเคโดเรมอนนั่นนะ ZSEV เขาได้ทำทรีทเมนต์นะครับ มันเป็นเขาเรียก Reborn 7,000 บาท มันก็ไม่ค่อยแพง แต่ว่ารถมันก็ดูดีขึ้นตั้งเยอะนะครับ ZSEV นะครับ แล้วก็อันนี้คันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย2-3อาทิตย์เนี่ยเราก็ได้ใช้เป็น Family Car เราเอาเบาะ baby seat อะไรใส่ในนี้นะครับ ตอนนี้เราออกหมดแล้วมันมีเศษขนมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาคงจะดูดฝุ่นได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่คุณก็รู้ว่ามันไม่ค่อยมีที่เยอะนะ เราเอากระเป๋าที่มันลุนะครับ Samsonite อาจจะไปซ่อมที่เชียงใหม่นะครับ เอาใส่ไว้ในนิดเดียวนะครับ แล้วก็เราก็จะขับ MG IM6 อันนี้เป็น Premium Rear Wheel Drive 75 กิโลวัตต์ hour นะครับ ก็ใหญ่พอดีนะครับอันนี้เราก็มี Cybex Anoris T2 อิซาเบลนั่งในนี้นะครับ มี Airbag นะ High Tech นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มี Cybex อันนี้คือCloud T นะครับสำหรับ Axel เราเอาขนมาจากนอร์เวย์นะครับ ขนของดีมาจากนอร์เวย์นะครับ Safety first แล้วก็ข้างหลังนี้นะ ก็มีที่โอเคนะครับ ไม่ใช่จะแบบใหญ่มากนะ ใส่ได้ 8 banana boxes นะครับ แล้วก็มี Cybex e-Priam นะ เป็นรถเข็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอาโคย่าเราเอาไป 2 อันเผื่อไว้ ถ้าละออนจะต้องหลับกลางวันนะครับ แล้วก็เอากระเป๋าใหญ่ไปใบเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้อิซาเบลก็จะฝึกเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ต้องเอาเบาะอันนี้มาหน่อยนะครับ แล้วก็เอาถุงอีเคียมาเนี่ยมันเหมาะดีนะ ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีของเยอะนะ โอเค แล้วก็ผมจะต้องขับ IM6 แล้วก็แอมจะขับแมวไปเชียงใหม่นะครับปะไปแอลปะ เราขับไปได้สักพักหนึ่งนะครับ แอมก็ขับข้างหลังนะครับ ขับแมวนะ แล้วก็ เมื่อกี้นี่ผมก็คุยกับแอมที่โทรศัพท์นะแอมถามว่า ทำไมรีบเหรอฮะรีบจะไปไหน <laughs> ก็บอกผมไม่ได้รีบนะ ก็ขับธรรมดานะที่ขับช้ากว่าปกตินะ เพราะว่าแอมก็อยากจะให้เด็กๆนอนสัก2 ชั่วโมงออกเสียต้องการนอนสัก2 ชั่วโมงตอนนี้ละออนรับข้างหลังนะ เอ้ยมันรีบปีบอะไรเนี่ยฮะผม จะปิดทุกอย่างไหมเนี่ย ใช่ปิดทุกอย่างแล้ว แปลกนะ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็ น่า จะให้นอนสัก2 ชั่วโมงอะ หรือว่าชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องขับช้าหน่อยเพราะว่าถ้าเราขับแบบปกตินี่ก็จะไปถึงสักชั่วโมงครึ่งมั้ง ถึงเชียงใหม่ แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ขับเร็วมากนะ แต่ว่าตอนมันเป็นถนนโค้งเลยผมก็จะใช้แบบ ตัด เลนซ้ายหน่อยขวาเช็คว่ามันมีรถแล้วผมก็จะขับอย่างนั้นมันจะได้ขับเร็วเร็วได้แล้วก็ smooth หน่อยจะได้ไม่ต้องแบบโค้งหักแรงไป แต่แอมอาจจะไม่ขับอย่างนั้นมั้ง <laughs> มันก็ดูเหมือนกับว่าเราขับเร็วมาก <laughs> โอเคไม่เป็นไร แล้วรถตัวนี้มันก็แปลกนะครับเราตั้งไว้ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง speed ใน cruise control แต่มันจะขับ 69 อ่ะ <laughs> แล้วตอนเราขับ 100นี่มันจะขับ 107มั้ง <laughs> แต่ว่า 69 speed มันนะครับ มันเป็น 64 GPS speed นะ โอเค always buggy cruise control <laughs> แต่ตอนนี้เราใช้ไฟน้อยนะครับ แค่ 139 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ว้าว amazing กับคันนี้นะ แล้วก็อีก 3-4 วันนี่ผมจะขับกลับไปกรุงเทพนะ ผมก็อยากจะ test ดูนะว่าตอนเราขับเป็นคนเฒ่าอะแต่ว่าเราจะขับไวกว่านี้นะ จะวิ่งประมาณ 78 77 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะมันจะใช้ไฟน้อยแค่ไหนนะครับ คอยดูนะครับ เรามาถึง Ceramic Pro เชียงใหม่แล้วครับ แล้วก็ นะจากเชียงดาวเราใช้แค่ 111 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแล้วนะ simply amazing ว้าว ก็แปลว่า IM6 นะครับ มันสามารถที่จะใช้ไฟน้อยนะครับ คุณต้องขับที่ไหนที่มันร้อนนะ 31 องศา แล้วก็ ขับช้านะครับ Rear wheel drive นะไม่รู้ว่า all wheel drive มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้กลับมาแล้วครับ เราจะเรียกโดเรมอน 2 หรือว่าโดเรมอนก็ได้ <laughs> มันไม่ใช่เป็นโดเรมอนแต่ว่าเราโอเค <laughs> คันนี้นะครับผมได้ซื้อที่กรุงเทพนะ 250,000นะโอเค 249K นะครับ แล้วก็มันก็มีปัญหากับลูกปืนนะครับ แล้ว ร้านที่นี่นะที่ Ceramic Pro เขาก็ช่วยผมขับไปที่MG หางดงนะครับที่เชียงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนสองข้างนะครับ 8,500 บาทนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนกล้องถอยหลังนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ ก่อนนั้นมันไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้ได้กล้องอันใหม่แล้วครับ อันนั้นเท่าไหร่นะ 2,800 บาท รวมแล้วเป็นสักหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็ผมก็ถาม MG Thailand ว่าขอลดราคาหน่อยมาเขาก็ช่วยลดราคาได้ ลดไป 15%นะครับ ก็จ่ายไป 9,000 นะค่าซ่อมรถนิดหน่อยนะครับ แต่มันดูใหม่แล้วนะครับ Ceramic Pro เขาจะมีแพ็กเกจชื่อ Reborn นะครับ มันก็จะ clean deep clean ทุกอย่าง แล้วก็มีแบบมีอะไรพ่นอะไรให้มันแบบ coating แต่ว่ามันไม่ได้ coating แบบดีเหมือนโดเรมอน1นะครับ อันนี้เขาก็ไม่ได้แก้อะไร เพราะว่ามันเป็น เขาเคย มันไม่รู้ว่ามันเคยมีอะไรโดนนี่แล้วเขาก็ ซ่อม แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเขาก็ เหมือนกับว่าเก็บให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ใช่ คุณชนที่ Ceramic Pro เขายังบอกว่าเขาก็ สามารถที่จะ sand อันนี้ได้นะ แล้วก็แบบใส่ coating ใหม่ หรือว่าใส่อันนั้นนะสีใหม่ แต่ว่าเขาก็ไม่ทำเพราะมันเป็นอย่างนี้เราจะเก็บไว้ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับมันที่เขาบอกว่ามันทำไม่ได้เลยไม่รู้ แต่ว่า รถมันก็ดูเหมือนใหม่แล้วนะครับ โอเค ตอนเราจับ อันนี้มันโอเค มันจะไม่ได้แบบ smooth มาก เหมือนตอนเราซื้อแพ็กเกจที่มันเป็นราคาตั้ง 4-5 หมื่นอันนั้นมันเป็น Ceramic Pro นะครับ สี่หรือว่า5 layer จำไม่ได้แล้วนะ อันนั้นมันทำให้รถมันแบบว้าวเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังมีแบบaquaphobic อะไร repellent น้ำอะไรนะครับ แล้วเขาก็ได้ clean ภายใน ดูแบบใหม่มากแล้วนะครับ เหมือนกับว่า <laughs> ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยฮะ แล้วในนี้ก็เหมือนกัน ว่ารถคันนี้มันเป็นรถบริษัท ก็ไม่มีเด็กอะไรนั่งข้างหลังอะไรนะครับ ก็สภาพดีมากเลยนะครับ แล้วใน ที่นั่งคนขับก็เหมือนกันนะครับ
เป็นวันแห่งความสุข
เราอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่า คุณชนนะครับเขาบอกว่าก่อนนั้นอ่ะ stitching อันนี้นะครับมันไม่เห็นนะสีขาวนั่นไหนมันเป็นสีดำแล้วมันเขาก็ clean deep clean แล้วก็ให้สีมันออกมาเหมือน original นะครับ ว้าว ฮะ 250,000 ก็ได้รถอย่างนี้นะครับโอเคเทคโนโลยีมันอาจจะไม่ค่อยใหม่ เหมือนคันอื่นแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ดีโอเคแบตเตอรี่เสื่อม ผมได้วัดแล้วนะเสื่อม 12% จาก 42 ประมาณ 42 กิโลวัตต์ hour ตอนนี้มันเหลือสัก 37 กิโลวัตต์ hour แต่มันก็ยังวิ่งได้สัก 250 กิโลเมตรมันก็ชาร์จโอเคมันก็มี CCS นะครับมันก็ใช้ได้นะเราก็ไม่ใช่จะ ใช้อันนี้แบบซีเรียสเราจะขับแถวเชียงดาวอาจจะมาเชียงใหม่ นานๆครั้งหนึ่งมามันก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ขับมาไปกลับได้สบายกูจะไปกลับได้เกือบ2รอบนะครับกับรถคันนี้นะครับ ก็ ร้าน Ceramic Pro นี่ผมก็แนะนำนะครับผมก็ชอบเขาทำแบบงานดีมากนะครับมีแต่ลูกค้าที่เอารถของเขามา <laughs> มันไม่จะเป็นรถถูกๆนะครับที่เขาเอามาทำ ที่นี่นะครับ ก็มีหลายแพ็กเกจ เคลือบเซรามิกหรือว่าทำอย่างอื่นนะครับ ให้ดูนะครับลูกค้านะ เนี่ยมี เฟอร์รารี่มาที่นี่นะครับ <laughs> แล้วก็มีรถเบนซ์อะไร BM อะไรมาที่นี่นะครับ อันนี้มันเป็นห้องที่มันไม่ใช่ไม่ให้มีฝุ่นอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะติดฟิล์มกับทำอะไรที่มันสำคัญอันนี้นะครับ อันนี้แล้วผมคิดว่ามันมี Geländewagen มาไม่ได้ <laughs> ก็อ๋ออันนี้เป็น 1 2 3 4 นะป้ายทะเบียนนะครับถ้าผมจะมีป้ายทะเบียนอย่างนี้นะผมก็จะเลือกที่มันเป็น 9999 ก็ Ceramic Pro เชียงใหม่ ดีมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ เด็กๆคงจะหิวนะ เดี๋ยวเราจะย้ายของเราได้ยืมแมวนะครับ เราก็ต้องย้ายของนิดหน่อยจากแมว ไปใส่ใน MG นะครับว่าโดเรมอน นี่นะครับกล้องถอยหลังนะครับวันนี้เคลียร์ดีแล้วครับ โอ้2,800 บาท โอเค สัก 2,500 บาท หลังจาก discount นี่มันก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแคร์แล้วกับอันนี้ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ โอเคนี่แอมจะขับ MG <laughs> เหมือนเมื่อก่อน <laughs> ก็ได้สอนนิดแต่มันมีปุ่ม start stop มันใช่มันแบบโบราณนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ยังไงอะไรเนี่ยนอกจากนั้นก็ ขับได้แล้วนะ ขับง่ายดีคันนี้นะครับ โดเรมอน <laughs> Reborn กลับมา Central Festival ครับ คนนักขนาดแล้วนะ เราจะไปหาอะไรกินที่ food court ก่อนนะครับ โอเค เราเลือกข้าวหมูแดงนะครับ เด็กๆชอบกินหมูกับหมูแดงนี้นะครับซุปด้วยนะ แล้วก็มีขาหมูนะครับ เยี่ยมอิซาเบลชอบขาหมู โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเปิดนะครับไม่ถีบอย่างนั้น อย่าถีบอย่างนั้นในเนี่ยคนดื้อเนี่ย แต่ว่าผมสังเกตนะว่าที่เมือง Thai นะครับ ผู้ชายจะยืนดูผู้หญิงเปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับ <laughs> โอ้เกือบจะลืมแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่ 15 ธันวานะครับ Merry Christmas โอ้ปันล่มเลยเนี่ยโอ้ โอเคนี่เราเข้ามาในปั๊มสิครับ จะเล่นจะเล่น <laughs> เฮ้ เฮ้ ผมก็มาครับเด็กๆ แล้วก็ แอมก็ได้ไป chill ก่อนไม่ต้องวุ่นวายกับเด็กนะครับ1 ชั่วโมงนะ เย่เย่ เย้ เก่งมากอาใส่เก่งมาก โอเค ตอนนี้bounce เสร็จแล้วครับ แล้วก็จะหาอาหารนะครับ ที่นี่มีอาหารเพียบเลยนะ เพราะผมอยากจะกินน้ำส้มสดๆ แล้วก็อย่างอื่นนะครับ โอเคไปหาอะไรกิน มีอาหารเพียบเลยนะครับ อันนี้งงไงแล้วอาจจะไม่โอเคเขารับแล้วนะ เราจะต้องดูนะมีอะไรบ้าง โอเคคราวนี้เราพักทาวน์เฮาส์นะครับ บ้านก็จะติดอยู่ตรงนี้นะ ก็ ผมก็จะถาม host นะว่าเราจอด2คันได้ไหมเขาบอกว่าได้โอเคแล้วก็ จอด คันหนึ่งข้างในนั่นเนาะ ก็อีกคันหนึ่งข้างนอกนั่นนะครับ ก็ไม่ได้ ไม่รู้ผมจะได้นะไม่ได้เกะกะไปนะครับ อันนี้ก็แค่ 2,000 ต่อคืนนะครับไม่แพงนะแต่ว่ามันมีข้อเสียนิดหน่อยนะครับ ห้องข้างล่างก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีแอร์ <laughs> มีแต่พัดลม only fans นะครับ ออกสลับแล้วดึกแล้วเนี่ยจะ3 ทุ่มแล้ว แล้วก็อักสุกหักหน่อยในรถเนี่ย หักน้ำส้มนิดหน่อย เดี๋ยวต้องคลีนละเอียดนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีห้องครัวมีห้องน้ำข้างล่างนะครับ อ๋อ เบสิกอันนี้เสียงดังหน่อยเดี๋ยวปิดประตูเนี่ย โอ้ปั๊มน้ำเนี่ยเสียงดังว่ะ ก็มีห้องน้ำข้างล่างนะครับ มีที่อาบน้ำครับ อันนี้ยังไงอ่ะ คุณอึแล้วก็อาบน้ำพร้อมกันได้หรอ <laughs> ข้างบนนี่ก็ มีห้องนอนตั้ง3ห้องนะครับ ก็ดีแต่เราก็มีแต่ผู้ใหญ่2คน ลูก2คนนะครับ อันนี้ห้องเมนนะครับ แล้วก็มี กระจกที่นี่ นี่ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ แล้วก็ เอซเบอร์จะไปให้นะ แล้วก็มีห้องนอน2ห้องนะครับมีแอร์ข้างบนด้วยนะ ผมก็ทำวิธีตั้ง อุณหภูมิ 16 องศาเย็นสุดนะครับ cool down ข้างบน แล้วเดี๋ยว อากาศเย็นๆข้างบนมันก็จะ ลงไปข้างล่างนิดหน่อยนะครับ ใช้ได้มั้ง อย่างนี้นะครับ2คืน แล้วก็มานี่ เพื่อที่จะมาเอา MG นะครับ <laughs> แล้วก็อาจจะมา ปล่อยให้ เด็กๆไปเล่นที่บาวส์นิดหน่อยนะครับ เด็กๆชอบนะเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ตอนอยู่เชียงดาว ละอ่อนเบื่อ <laughs> เชียงดาว อันนี้ ชิล